บนเส้นทางที่เธอและฉัน ได้เดินมันช่างเดียวดาย เฝ้าคอยแต่ถามกับใครต่อใคร ว่าเมื่อไรฉันจะได้เจอ ใครสักคนที่เราให้รัก ใครสักคนที่เขาเข้าใจ ใครสักคนที่กอดฉันไว้ ในคืนที่มีเมฆดำ ใครสักคนแต่งเติมความฝัน ใครสักคนที่พร้อมแบ่งปัน ใครสักคนที่ไม่ทิ้งกัน และให้ฉันได้เป็น ในสิ่งที่ฉันเป็น แล้วเธอก็เข้ามา มาทำให้ฉันเข้าใจ มาเปิดประตู มาเปิดหัวใจ เปิดความฝันให้ฉันได้วางไว้ แล้วฉันนั้นก็เจอ เป็นเธอคนเดียวที่ใช่ เธอมอบความรัก เธอมอบชีวิต ให้ฉันนั้นมีความหมาย ต่อไปจากนี้ ฉันขอสัญญา จะดูแลเธอ ตลอด ไป ใครสักคนที่มองแค่ฉัน ใครสักคนให้ฉันเชื่อใจ ใครสักคนปลอบโยนอภัย ในวันที่ฉันผิดพลั้ง ใครสักคนผลักดันความหวัง ใครสักคนต่อเติมพลัง ใครสักคนที่จับมือฉัน แล้วคนนั้นไม่ยอม จะปล่อยมือฉันไป แล้วเธอก็เข้ามา มาทำให้ฉันเข้าใจ มาเปิดประตู มาเปิดหัวใจ เปิดความฝันให้ฉันได้วางไว้ แล้วฉันนั้นก็เจอ เป็นเธอคนเดียวที่ใช่ เธอมอบความรัก เธอมอบชีวิต ให้ฉันนั้นมีความหมาย คู่กันแล้วคือเรา จะมีสองเราเรื่อยไป ในทุกๆวันเราจะอยู่ข้างกัน ให้เรานั้นได้อุ่นใจ ต่อไปจากนี้ เราขอสัญญา จะดูแลกันตลอดไป เธอและฉัน จะรักกันตลอดไป